ครับเราจะพาทุกท่านไปที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ครับวัดบ้านห้วยน้ำขาวนะฮะก็จะมีเจ้าวาดถือว่าเป็นอาจารย์ที่ได้สืบสานตำนานเรื่องราวของเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะฮะหรือจะเป็นพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์นะฮะหรือจะเป็นเกจิอาจารย์หรือครูบาเหนือชัยนะฮะครับพระอาจารย์มหาจรุณโลดทีปังกโรนะฮะครับท่านได้ศึกษาตำรับตำราจากอาจารย์ก็จริงหรือจาก เรียกว่าเวทมนต์คาถาต่างๆครับนี่คือปากทางเข้าบ้านเข้าวัด บ้านห้วยน้ำขาวนะฮะซึ่งอยู่ติดกับชายแดนพม่านะฮะครับเราจะให้ไปดูพิธีต่างๆนะฮะนี่คือประธานในพิธีที่ประกอบพิธีเททองพระพรหมสี่หน้าองค์ใหญ่แล้วก็พระพุทธสิหิงค์นะนี่คือพระพรหมสิทธิ์นะฮะ พระพรหมสิทธิครับเป็นเจ้าหน้าภาคสิบเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกศพระอารามหลวงนะฮะท่านก็เมตตาต่อพระอาจารย์มหาจรุณโลดทีปังกโรนะฮะท่านก็มาเป็นประธานในพิธีเททองรอพระ พระพรหมสีหน้าและพระพุทธสิหิงค์นะฮะครับวันนั้นครับต้องเรียนตรงนี้เลยนะฮะเกิดปาฏิหาริย์มากมายเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศนะฮะครับเททองเสร็จแล้วฝนตกลงมาเป็นน้ำเทพมนต์ที่หลั่งมาจากฟากฟ้าจากทวยเทพเทวดาเพราะวันนั้นก็ถือว่าเป็นเลิกผานาทีต้องใช้คำว่าสุดยอดนี่คือครูบาเหนือชัยนะฮะเดินทางมาจากเชียงราย ครับเป็นครูบาที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะฮะครับต่างชาติมาเชียงรายต้องไปที่ครูบาเหนือชัยเป็นครูบาเป็นพระองค์เดียวนะฮะที่ขี่ม้าบิณฑบาตนะฮะแล้วเวทมนต์คาถาของท่านนี่ต้องใช้คำว่าสุดยอดนะฮะครับย้อนหลังไปเมื่อปีสี่ห้าครับผมได้เป็นคนดูแลเรื่องการสร้างพระอยู่โครงการหนึ่งนะฮะเป็นโครงการใหญ่แล้วก็ให้ คนไปเนี่ยเอาแผ่นจานไปให้ท่านจานแล้วผมก็รออยู่ด้านล่างท่านก็ขี่ม้าลงมาจานเสร็จนะครับท่านเขียนเบอร์ไว้ถูกต้องมาเลยสามตัวถูกเป๊ะๆเลยนะแต่ผมไม่มีโชคเรื่องนี้ก็เลยไม่ได้ถูกหวยนะฮะครับวันนั้นเจอกันท่านก็ยังจำได้ยังพูดถึงเรื่องราวต่างๆนะฮะครับนี่คือครูบาเหนือชัยนะฮะครับก็ไปไหนก็จะมีมวลมหาประชาชนศิษยานุศิษย์เยอะแยะมากมายนี่คือหลวงพ่อใจวัดพญาญาตินะฮะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับก็เป็นเกจิอาจารย์ที่สืบสานตำนานในเรื่องของดวงเรื่องของเลขนะฮะครับแล้วโชคใครโชคมันนะฮะอย่างหลวงพ่อเนื่องคนไปเฝ้าตั้งแต่เช้าเย็นๆนะไปรอว่าท่านจะพูดอะไร ท่านจะแนะนำอะไรนะก่อนก่อนวันหวยออกนะฮะท่านก็ไม่พูดท่านก็บางคนนี่ตีออกท่านไม่พูดว่าเป็นใบ้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ก็ถูกหวยกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคใครโชคมันนะฮะครับหลวงปู่ใจก็สืบสานตำนาน ของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะฮะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ต่างๆก็เยอะแยะมากมายที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศองค์นี้ครับเป็นพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ วัดประดู่เป็นพระอารามหลวงอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะก็สืบสานตำนานเรื่องตะกรุดโลกธาตุ ครับก็เลยนำเอาไปลานบางปืนจากตำบลบางปืนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามมาจานด้วยตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะฮะเขาเรียกตะกรุดลูกอมแล้วก็ตะกรุดมหาโภคทรัพย์นะฮะแล้วที่วัด ประดู่ครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์เครื่องราชศรัทธาซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้นนะฮะได้ถวายกับเกจิอาจารย์ดังคือหลวงพ่อแจ้งนะฮะ หลวงพ่อแจ้งก็โดดเด่นในเรื่องของ เชือกคาดเอวเขาเรียกไส้หนุมานหรือตะขาบไฟนะฮะครับบ้านแหลมชาวบ้านแหลมที่ออกทะเลนะฮะน้ำจืดหมดเอาเชือกคาดเอวไปวงไว้แล้วเอาน้ำเอาเอาที่ตักไปตักอยู่ในในตรงกลางของเชือกนะน้ำที่จืดหมดเลยครับนี่คือหลวงพ่อแจ้งและเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ยิ้มที่เรื่องของตะกรุดโลกธาตุนะฮะครับจะมีครูบาต่างๆเยอะแยะมากมายวันนั้นนะฮะที่ได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระพรหมสีหน้าและพระพุทธสิหิงค์นะฮะ ครับนี่คือพิธีครับก็จะมีมวลมหาประชาชนนี่ต้องใช้คำว่าเยอะมากๆเลยวันนั้นครับก็เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศแล้วก็ยังมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะนี่คือมวลมหาประชาชนนะฮะที่มาร่วมในงานพิธีเททองหล่อพระพรหมและก็พระพุทธสิหิงค์นะณมณฑลพิธีที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามครับหลังจากเสร็จพิธีนี่คือพระอาจารย์มหาสุศักดิ์ก็ได้ประพรมน้ำพุทธมนต์กับญาติโยมนะฮะครับก็นี่คือครูบาเหนือชัยทุกคนก็ไปขอศีลขอพรขอความมั่งคั่งขอความร่ำรวยนะครับก็มีหลากหลายนี่คือฤาษี ฤาษี จากหนองบัวลำพูนะฮะครับนี่คือพระบูชาพุทธสิหิงค์ที่เทในฤกษ์เทในพิธีนะฮะ หน้าตักห้านิ้วมีจำนวนไม่เยอะครับเป็นเทเทด้วยเนื้อทองสำริดที่มวลมหาประชาชนได้นำเอาทองคำเอานาคเอาเงินใส่เข้าไปแล้วก็แผ่นยันแผ่นจานจากเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะนี่คือเทในฤกษ์เทในพิธีเป็นบูชานะฮะครับเป็นหน้าตักห้านิ้วพระพุทธสิหิงค์นะแล้วพระกิ่งพระกิ่งก็เหมือนกันครับก็เปิดให้ประชาชนได้บูชาแล้วก็พระกิ่งพระพุทธสิหิงค์ท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับตอนนี้เราจะให้ไปดู คลิปซึ่งทางทีมงานคุยเฟื่องเรื่องพระได้ไป ถ่ายในบรรยากาศในวันที่ประกอบพิธีเททองหล่อพระพรหมสีหน้าและก็พระพุทธสิหิงค์ที่มณฑลพิธีวัดบ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ ครับท่านสังเกตไหมครับใบไม้ครับจะไหวธงจะสะบัดนั่นคือลมลมคือสัญลักษณ์ของพระราหูนะราหูก็จะหอบเอาทรัพย์สินเงินทองเข้ามาสู่ที่มณฑลพิธีครับวันนั้นตอนเช้าแดดออกจ้าได้ประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญทวยเทพเทวดาครับพอจะถึงเวลาเททองก็ร่มนะฮะแล้วก็มีลมนะฮะพอเททองเสร็จก็ฝนตกมานะฮะนี่คือเรื่องมหัศจรรย์นี่คือเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของในพิธีกรรมต่างๆนะฮะด้วยบารมีของพระเกจิอาจารย์ด้วยบารมีของการเททองหล่อพระพรหมสีหน้าหรือพระพุทธสิหิงค์นะฮะนี่ครับมณฑลพิธีนะฮะครับก็ก่อนที่จะเททองนะฮะก็จะทางวัดก็เปิดให้ประชาชนได้มีได้เขียนแผ่นทอง เขียนชื่อเขียนนามสกุลอธิษฐานวันเดือนปีเกิดแล้วก็เอาทองคำหรือทองแผ่นหรือมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นชนงชนวนใส่ในเบ้านะฮะให้ไฟนี่เผาไหม้ความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรให้มารายหายสิ้นนะฮะครับนี่เป็นความเชื่อโบราณนะฮะครับก็มีมวลมหาประชาชนมาเขียนแผ่นทองกันเยอะมากเลยนะฮะนี่คือมณฑลพิธีวัดบ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะนี่คือมวลมหาประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะครับพิธีที่ยิ่งใหญ่นี่คือฤาษีเกตแก้วซึ่งเดินทางมาจากอาสมหนองบัวลำพูนะฮะครับเป็นฤาษีที่สืบสานตำนานของเวทมนต์คาถาหรือของพระเกจิอาจารย์นะฮะครับนี่คือพิธีเททองครับท่านเจ้าคุณพรหมสิทธินะฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกตพระอารามหลวงและก็เป็นเจ้าคณะภาคสิบนะฮะท่านก็เป็นประธานเททองนี่ครับได้นำทองคำครับที่ท่านอธิษฐานแล้วก็ใส่ในเบ้าที่จะมาเท พระพรหมองค์ใหญ่แล้วก็พระบูชาพระพุทธสิหิงค์นะหน้าตักห้านิ้วนะฮะครับก็จะมีทั้งทองคำมีทั้งเงินมีทั้งนาคมีทั้งทองโบราณมีทั้งเครื่องใช้สำริดต่างๆนะฮะครับใส่ในเบ้านะฮะครับลองโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวว่าพระบูชาพระพุทธสิหิงค์หมดหรือยังหรือจะเป็นพระกิ่งหรือจะเป็นพระกิ่งพระพุทธสิหิงค์นะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะนี่คือเป็นเบอร์ของท่านเจ้าวาดก็คือท่านพระอาจารย์มหาจรุณโลดทีปังกโรนะฮะครับนี่ช่างก็ได้ประกอบพิธีเททองนะฮะครับณมณฑลพิธีที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวนี่ครับจะมีศิษยานุศิษย์และมวลมหาประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศครับก็ได้เดินทางมาแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์นั่งคุมทิศคุมธาตุปกต่างๆนะฮะเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณนี่คือพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์นะฮะครับก็ท่านก็ได้เมตตาต่อวัดบ้านห้วยน้ำขาวนะฮะครับก็นี่คือเกจิอาจารย์ต่างๆนี่คือ ครูบาเหนือชัยซึ่งเดินทางมาจากเชียงรายนะฮะครับที่เป็นเกจิอาจารย์ของล้านนาสืบสานตำนานของครูบาล้านนานะฮะครับท่านก็เมตตาต่อวัดบ้านห้วยน้ำขาวครับต่อพระอาจารย์มหาจรูญโลดทีปังกโรนะฮะครับท่านก็เดินทางมานั่งปกอธิษฐานจิตณมณฑลพิธีที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวนะฮะ ครับวัตถุนี่คือหลวงปู่ใจวัดพญาญาตินะฮะครับอยู่ที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะฮะนี่ครับมวลมหาประชาชนที่ร่วมในพิธีนี่ต้องใช้คำว่าเยอะมากๆเลยนะฮะครับหลังจากพิธีเททองเสร็จแล้วครับพระอาจารย์มหาจรูญโลดทีปังกโรนะฮะก็ได้มอบได้ถวายพระปิดตาให้กับหลวงปู่ใจวัดพญาญาตินี่คือสมเด็จป๋านี่คือหลวงพ่อป๋านะฮะครับวัดอยู่ก็คือวัดหลวงพ่อสดอยู่ที่ดำเนินสะดวกนะฮะ ครับก็เสร็จจากพิธีก็มีการแจกพระปิดตามหาอุดนะฮะนี่คือมวลมหาประชาชนต้องใช้คำว่าเยอะมากๆเลยนะฮะครับก็เลยเชิญทุกท่านครับไปร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธากันที่วัด บ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนี่คือพิธีเททองณมณฑลพิธีที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะเรียนเชิญทุกท่านครับเงินทุกบาททุกสตางค์ครับร่วมกันสร้างถาวรวัตถุภายในวัดให้มีความแข็งแรงเจริญแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาให้จีรังยั่งยืนนะฮะนี่คือท่านเจ้าคุณพรหมสิทธินะฮะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นี่ครับบรรยากาศด้านบนนะฮะครับก็ฝนก็ได้โปรยลงมาถือว่าเป็นน้ำเทพมนต์ครับนี่คือพิธีดับเทียนชัยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรนะฮะครับเจ้าวาดวัดหลวงพ่อสดอยู่ที่ ดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีท่านเป็นพระราชาคณะชั้นเทพนะฮะครับผมจำสมณศักดิ์ท่านไม่ได้นะฮะท่านเป็นพระที่สุปฏิปันโนครับสืบสานตำนานวิชาธรรมกายนะฮะ เสร็จจาก พิธีเสร็จแล้วครับมวลมหาประชาชนก็แย่งสายสิญจน์เพราะทุกคนนี่มีความเชื่อว่าต้องศักดิ์สิทธิ์ ขนาดพิธีต่างๆที่เห็นอยู่กับตาเนี่ยก็จะนำเอาสายสิญจน์นี่ไปผูกข้อมือเอาไปผูกรถหรือเอาไปไว้ที่ทำงานหรือไปพกพาป้องกันเสนียดจังไรป้องกันลมเพลมพัดป้องกันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะทุกคนมีความเชื่อนะฮะครับเสร็จแล้วทุกคนก็ไปรับน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์จากครูบาอาจารย์ของแต่ละคนแต่ละองค์เนี่ยครับนี่คือครูบาเหนือชัยนะฮะครับท่านก็จะปะพรมน้ำพรมนต์จะมีศิษยานุศิษย์เยอะแยะมากมายเลยนะมารับนะมารับน้ำพุทธมนต์แล้วก็น้ำเทพมนต์นะฮะครับท่านเป็นพระที่เมตตายิ้มแย้มแจ่มใสครับใครจะให้ทำอะไรจะจานอะไรจะอะไรได้หมดเลยครูบาเหนือชัยนี่ถือว่าเป็นครูบาที่สืบสานตำนานของครูบาแห่งล้านนานะฮะครับก็นี่คือบรรยากาศนะฮะครับก็จะมีมวลมหาประชาชนเข้ามาหาฤาษีเกศแก้วนะฮะนี่คือฤาษีเกศแก้วครับก็จะเป็นฤาษีที่สืบสานตำนาน ครับของฤาษีเวทมนต์คาถาต่างๆครับเดินทางมาจากหนองบัวลำพูครับทุกคนก็มีความเชื่อว่าฤาษีต้องมีเวทมนต์คาถาต้องมีฤทธิ์มี อภินิหารก็เลยเข้าไปให้แม่ชีครับเป็นแม่ชีที่เมตตาครับใครขออะไรให้หมดให้รวยขอให้สวยขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะทุกคนก็ฟังแล้วก็เออนี่ก็คือพรอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะนี่คือมวลมหาประชาชนที่มาร่วมเสร็จแล้วก็มีการแจกพระปิดตา เป็นพระปิดตาหลวงปู่หลวงพ่อใจนะฮะครับวัดพญาญาติครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนี่ครับพระปิดตานะฮะมีเงินมีทองซื้อไม่ได้ต้องใช้คำว่าซื้อไม่ได้นะฮะต้องไปรับแจกอย่างเดียวนะฮะครับซื้อไม่ได้นะฮะครับเดี๋ยวเราให้ดูพระปิดตาที่แจกวันนั้นนะฮะครับผมไม่ไม่ทราบว่าทางวัดหมดหรือยังนะก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูนะฮะเป็นพระปิดตาที่หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับท่านได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกไว้หนึ่งไตรมาสครับมีส่วนผสมของผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่แล้วก็ผงวิเศษผงวัดระฆังบางผงพระเกศเทโยนะฮะครับทางวัดบ้านห้วยน้ำขาวแจกอย่างเดียวนะฮะครับหลวงปู่ทิมได้ปลุกเสกหนึ่งไตรมาสลองโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดเลยนะฮะครับนี่คือเรื่องราวของวัดบ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับเดี๋ยวช่วงนี้ พัก สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านครับช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวของวัดวารามต่างๆครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นึงครับ